ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลายคนถามกันมาเยอะมากว่าเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟฟ้า สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยจะโอนเข้าวันไหน จะบอกกับคุณผู้ชมว่าสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ใหม่นะครับ ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้กับหน่วยงานการไฟฟ้าและการประปาโดยตรง หากบิลในเดือนแต่ละเดือนเนี่ยที่คุณได้รับสิทธิ์เนี่ยคือจะต้องใช้ไม่เกินที่เขากำหนด เขาจะจ่ายให้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเดือนไหนที่คุณใช้เกินกำหนดเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเอง ดังนั้นเมื่อเขาหักให้แล้วจ่ายไปก่อนแล้วจะไม่มีการโอนเงินย้อนหลัง เหมือนกับรายเก่านะครับ คือรายเก่าเนี่ยต้องจ่ายเงินออกไปก่อน แล้วเขาจะโอนให้ย้อนหลัง แต่รายปัจจุบันที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั้น กรมบัญชีกลางจะออกให้เลย ไม่ต้องสำรองจ่ายสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ ดังนั้นพูดตรงๆคือจะไม่มีเงินค่าน้ำค่าไฟฟ้าเข้านะฮะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ หรือว่าพรุ่งนี้จะโทรมาพูดคุยได้สตังค์มีไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นที่ช่อง satangmedia อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ด้วยนะครับ สตังค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube เลยครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ